พี่คชาซื้อให้ด้วยนะ พี่คชาก็บอดจี้เหมือนกันตอนนี้ นะฮะ เราก็ต้อง ใช้สอยกันอย่างประหยัดนะฮะเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ จริงๆช่วงนี้ยังไม่มีเหมือนกัน ร้องเพลงคนอื่นนะฮะนี่ก็ ยังยังมีเพลงตัวเองเหลืออีกทั้งหมด ตอนนี้สองเพลงด้วยกัน ห้าเพลงห้าเพลงที่ต้องรออีกสักห้าปี ใจเย็นๆนะฮะตอนนี้เหลืออีกสองเพลงด้วยกันที่เป็นเพลงตัวเองอยากฟังเพลงไหนก่อน น้องฮะน้องอย่าเล่นมุกภายในนะคนที่ยืนอยู่รอบนอกเขาจะไม่เข้าใจหลายๆคนอาจจะงงว่า เฮ้ยอะไรคือไม่เคยแพ้ไม่เคยแพ้คืออะไร อะไรคือไม่เคยแพ้ก็ คนที่ยืนงงอยู่นะฮะก็งงงงอีกแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าไม่เคยแพ้คืออะไร ร้องเพลงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเป็นอีกหนึ่งเพลงช้าของผม เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ เป็น เขาเรียกว่ายังไงอะ เรียกได้ว่าไม่สมหวังในความรักของของตัวเอง ลองไปฟังดูพร้อมๆกันไม่รู้ว่าชีวิตใครที่เดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้จะจะตรงกับในเพลงบ้างหรือเปล่านะฮะ ให้ฉันทนเหงา ดีกว่าเขาไม่รักเธอ